สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมไปปิ๊กนะครับวันนี้ผมจะพามาดักนกคุ้มอืด นกคุ้มอืด วันนี้ก็ จะทำกับดักนะครับ เดี๋ยวผมจะเอากิ่งไม้ก่อนนะครับ นี่แหละครับ วิธีการทำก็ ผมก็ได้เสนอไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันดักกันดีกว่า ว่าเขาดักกันยังไงนะครับผม วันนี้ผมจะใช้แบบ นุ่มๆเพื่อไม่ให้มันตายนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดักกันเลย นี่นะครับเพื่อนๆนี่นี่ร่องรอย ร่องรอยของนกคุ้มอืดนะครับ แสดงว่าเจ้าตัวมันต้องอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมจะทำการดัก เดี๋ยวมาดูวิธีการดักกันดีกว่านะครับ จุดที่นกคุ้มอยู่นะครับ มันจะ มีอยู่หลายตำแหน่งนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ด้านที่มันออกไปออกไปด้านนี้เดี๋ยวมันก็จะกลับมา กลับมาผมก็โดนเชือกนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน คือตอนสมัยเด็กๆผมเคยดักนกคุ้มเยอะนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ดักมานานแล้วนะครับว่ามันจะโอเคหรือเปล่า นี่นะครับ สิ่งที่ต้องมีก็คือเสาที่ จะทำการคล้อง ตัว กับดักนะครับ นี่เพื่อนๆมาดู ผมจะใช้ช่องนี้แหละ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ผมจะเอาตรงๆดีกว่า คือสัญชาตญาณของนกคุ้ม นกคุ้มอืดก็คือที่ไหนมัน มันเขาเรียกว่ามันไม่รกมันก็จะเดินไปตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะปิดให้หมดเลย โอ้ เขียดร้องอะ <laughs> เสียบรรยากาศเลยเนี่ย โอ้ย อะไรร้องวะไม่ใช่เมื่อกี้นี่ฟ้าร้องใช่ไหม เดี๋ยวผมจะล้อมให้มัน แบบ กว้างๆหน่อยนะครับ วันนี้ผมจะดักแค่อันเดียวนะครับผม นี่แหละครับทุกคนก็คือมันจะประมาณนี้นะครับให้มัน กลับมาโอ้โหนี่โอ้ยบ้านกูบ้านกูทำไมมันหรูหราอย่างงี้ ก็คือเราจะไม่ให้มันมีทางเข้าทางอื่นนะครับมันจะมีแค่ทางเดียวนี่นี่ทางนี้ นะครับทางนี้ก็คือมันออกไปแล้วมันจะกลับมาตรงนี้แล้วก็มันจะมาเล่ง ไอ้ตรงนี้มันก็คืออ่างอาบน้ำเหมือนไก่มันเล่น ดินถมตัวเอง เดี๋ยวมันก็จะกลับมาเล่น ตอนประมาณสักเที่ยงเที่ยงนี้ครับ ตอนเที่ยงเดี๋ยวผมจะมาดูเลยประมาณสักสองสามชั่วโมงนี่แหละ รับรอง นกคุ้มอืดตัวนี้ชอบที่พักใหม่แน่นอน เดี๋ยวก็จะ ติดกับดักของไปปิ๊กเลยนะครับ นี่นะครับผม ส่วนส่วน ไอ เขาเรียก ที่ ที่รัดไอกับดักมันก็จะใช้แบบอ่อนๆนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันตายนะครับ ผมจะทำให้มันแบบโดนแล้วมันไม่ตายนะครับเดี๋ยวมาดูกัน สัญชาตญาณของ สัตว์หรือว่าคนก็แล้วแต่นะครับถ้าเจออะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะรู้สึกแบบอุ้ยอยากเข้าไปอยากเข้าไปอย่างเงี้ย พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยเจอกับดักเลยนะครับ นี่นะครับ คือ กับดักตัวนี้ที่ผมได้ทำไว้ตอนแรก นะครับ นี่ มันจะเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ สัญชาตญาณของนกคุ้มอืดก็คือมันมันจะไม่เงยหน้านะครับมันจะเดินแล้วมันจะมุก มุกเข้าไป พอมันมุกเข้าไปเข้ามาในรูปุ๊บ ไอ้ตัวนี้มันก็จะมีเสาอยู่ใช่ไหมครับมันก็จะอ้าออกมาอย่างนี้มันก็ ลั่นลั่นมาปุ๊บเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ง่ายๆนิดเดียว คือความจริงก็คือเราทำให้มันตายก็ได้ไม่ตายก็ได้นะครับเพราะว่า อยู่ที่เราใช้ไอ้เนี่ยไอ้ตัวเนี่ย ตัวสปริงเนี่ย แต่ผมจะไม่ให้มันตายนะครับ เดี๋ยวดูเพื่อนมาดูนี่นี่ นี่นะครับวิธีการ ใส่นะครับผม ใส่ของนิดเดียวนี่นะครับ นี่นะครับผมดูดูดู โอ้นี่นี่นี่ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับผม นี่ลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นไงล่ะครับ สีสันสวยงาม น่าอยู่มากเลยนะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตอนเที่ยงก็จะพามาดูอีกรอบนะครับเพราะว่าตอนนี้ตอนเช้าอยู่นกเขาก็ยังไม่ร้อนมากยังไม่ อยากมาเล่นอ่างอาบน้ำนะครับตอนนี้ก็สร้างอ่างอาบน้ำให้กับนกคุ้มอืดเสร็จที่เรียบร้อยนะครับผม หรูหราน่าอาบมากเลยนะครับ แต่เจ้าตัวไปไหนยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวกลับมาปุ๊บ ผมว่า ลงมาปั๊บติดกับดักเลยนะครับ มาลุ้นกันตอนเที่ยงดีกว่า
โอ้โหยมึงก็กูผลิตน้ำมันนี่โอ้ยมาแจ้งกูผลิตน้ำมันเด้อพอละกะไม่พอละกะ
เออเมื่อกี้มีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ มากันสี่ตอนนี้เหลือแค่สองไม่เป็นไรนะครับผมไม่รอแล้วครับ เดี๋ยวจะไปดูสองคนนี้แหละครับ ว้าว ติดแล้วเพื่อนติดแล้วติดแล้วติดแล้ว นี่ไงนี่ไง เห็นไหมเห็นไหมโอ้ย ผมบอกแล้วดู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  โอ้ผมว่าจะเอาแบบว่าไม่ให้มันตายนะมันตายเลยนะเนี่ย นี่ สุดยอดไหมผมบอกแล้วไม่เชื่อ ความจริงผมไม่อยากให้มันตายนะครับแต่ว่ามันก็ตายไปก่อนนะครับ น่าเสียดายมากเลย โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ ประสบความสำเร็จนะครับกับ เทคนิคการดัก ไอ้ นกคุ้มอืดของไปปิ๊งนะครับเพราะว่า ทำแบบเราล้อมเราล้อมแบบแบบนี้นะครับมันก็ได้ผลจริงนะเพราะว่ามันมาด้านนี้ไม่ได้ มันก็จะเข้ามาด้านนี้ โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด subscribe กับผมด้วยนะครับผม แสนไลค์แสน sub นะครับอย่าลืมนะครับแสนไลค์แสน sub เมื่อไหร่แล้วผมจะให้ทีมงานทุกคนนี่โกนหัว ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งแล้วก็ขึ้นรถสาธารณะขึ้นไปที่เชียงใหม่แล้วก็ วนรอบคูเมืองหนึ่งรอบ ทุกคนนะครับจำไว้นะครับถ้าถึงแสน sub เมื่อไหร่ คลิปนี้ ก็เอามาบอกกันได้นะครับว่า ผมได้พูดอะไรไปโอเคนะครับผมไปปิ๊ก